เอ๊ะทำไมมันค้าง
เฮ้ยทำไมมันยืนอย่างนั้นนะ
ทำไม
อ้าว
เฮ้ยมันบั๊ก
ค้างไง
อ้าว
เอาสวยดิ
อ้าว
อ้าวสวยอ้าวลุม
อ้าวมันบักเฉยเลยอะเฮ้ยน้องๆอ้าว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 
เฮ้ย
มันหายบั๊กแล้ว
มันลง
แสดงว่ามันโดนหยุดเวลา
เราไม่ต่างบล็อกแค่นี้หรอพี่บล็อกแค่เนี้ย
เฮ้ยแต่ว่า เออใช่ไหมใช่ไหมไม่น่ามีใครตายนะเฮ้ยนี่ไงมันสลบอยู่มันสลบอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน ลุม
หลุมหลุม
รู้มัน
ไป
เดี๋ยวมันบั๊กอีกรอบนึง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะเราอยู่กับเกม Wuthering Waves นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้รวม Rover ธาตุแสงปะทะบอส Crownless ขิตมั้ยถามใจดู วันนี้พวกเรานะครับจะเล่นแต่ Rover ธาตุแสงเท่านั้นนะครับในการไปตีบอสเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับเราอยู่กับน้องๆในทัวร์แปด Family ทั้งสองคนสวัสดีคนแรกเลยอย่างมอสโอมอส Channel
สวัสดีครับ
คนต่อไปฮะสวัสดีทางด้านของแจ็ค QuestionBird
สวัสดีครับผม
โอเควันนี้พวกเราสามคนนะครับก็จะเล่นแต่ Rover ธาตุแสงเลยเนาะคลิปนี้มาเป็น Rover ธาตุแสงอย่างเดียวเลยนะฮะส่วนบอสที่จะเจอนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือบอสตัวนี้เลยนี่นี่มันอยู่ตรงนี้มันต้องกดก่อนนะฮะทุกคนก่อนเริ่มก่อนเริ่มแป๊บนึงนะเช็คแต่ละคนก่อนอุ้ยพี่หกสิบมอสแปดสิบแจ็คหกสิบนี่ไงให้มอสแบกนะทุกคน
ใช่แล้วพี่
skill ไม่ได้อัพเลยมีแต่เวล
เวลหนึ่งเหมือนกันพี่
โอ้โห
skill
แหม น้องบอกว่า skill ไม่ได้ up พี่ก็ไม่ได้ต่างกับเราเลยเออ เฮ้ยนี่ไงเรามีแบบว่ามอสแบกละทุกคนปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไม่เสียเวลาละปะสามสองหนึ่ง let's go
ลุย
มาแล้วเจ้า Crownless มาแล้ว
เปิดก่อนแล้วเปรียบพี่เอาเลย
เออ เออได้อยู่นะ นี่ไง
ไม่เท่าไหร่พี่ไม่เท่าไหร่
นี่ไงนี่ไงเออ
ลุมมันพี่บูลลี่มัน
เฮ้ยไม่ยากไม่ยากอย่างงี้ไม่ยาก
ไม่ยากง่ายเลยง่ายเลยทีนี้
เออ ถ้าไม่ยากอย่าพี่ไปก่อนละกันนะ
เอาผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามา
เอาละพี่ ตีสวนมันรัวๆพี่
อุ้ยแล้ว เออได้อยู่ได้อยู่อุ้ยแต่เลือดพี่เหลือนิดนึงอ่ะ
ได้อยู่ไม่ยากไม่ยาก ไม่เป็นไรพี่
เออนี่ไงนี่ไงมันนี่ไง
เฮ้ยมันมาแล้วลุมเลย
ลุม
หมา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 อืมลุมลุมลุม
ช็อตนี้แหละพี่เรากำลังจะได้ฆ่าละ
ใช่ใช่ใช่พี่อันตีบ้าง ไป
เอาเลยพี่ ตายชัวร์
อืม
ตายชัวร์พี่
โหเลือดพี่
เอ๊ะทำไมมันค้าง
เฮ้ยทำไมมันยืนอย่างนั้นนะ
ทำไม
อ้าว
เฮ้ยมันบั๊ก
ค้างไง
อ้าว
เอาสวยดิ
อ้าว
อ้าวสวยอ้าวลุม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนทุก
อ้าวลุม
อย่างนี้สวย
คนทุกคนทุกคน stop ก่อน
ครับ
stop ก่อนเดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ
มันบั๊กไปแล้ว
โคตรเท่เลยพี่
มอน bug ทุกคน
พี่ คุ้นๆนะพี่คุ้นๆเหมือนฉากสักฉากในตอน
เอ้ยเหตุการณ์มันคุ้นๆนะ
ตอนนี้ คุ้นๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยมอน bug เฉยเลยอะเฮ้ยน้องๆอ้าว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 มันลง
เฮ้ย
มันหายบั๊กแล้ว แสดงว่ามันโดนหยุดเวลา
อะไรวะเนี่ยกำลังจะ
โด
กำลังจะทำเผื่อแบบจะทำปงปกคลิปซะหน่อยโธ่ อุ้ยมันโกรธนะเนี่ยมันโกรธนะเนี่ย
มาได้เลย โอ้ยจะตายเห็นจะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้ยแรงแรงแรง
ยเลือดเหลือพันเดียวเลือดเหลือ้พันเดียวช่วย
โอ ย
พี่จะตายทีมเลยพี่จะตายแก๊งเลยเอาไปไหนแล้ว
ด้วย นู่นนู่นนู่นมันอยู่นู่น
ไอ้นู่น
เฮ้ยมันค้างอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ค้างไม่ค้างมันหันมา
เอาไม่
มองหน้ามันหาเรื่องพี่มันมองหน้าหาเรื่องเอ้ย
อุ้ย อุ้ยเลือดเลือดเลือดพี่เหลือน้อยมาก
ลุม เหมือนกันพี่แต่ไว้
จะไม่มีคนตายใช่ไหมคลิปนี้
เออ
เอ่อไม่มีพี่
ระวัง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 
ตายชัวร์พี่
เฮ้ยน้องฮิวกันได้ยังไงอ่ะพี่
โอ้ ย
ไม่ได้ฮิวพี่
อยากฮิวบ้างอ่ะพี่ฮิวไม่เป็นอ่ะอันเนี้ย
โอ้ย
แล้วมันฮิวได้ด้วยเหรอ
มันฮิวด้วยเหรอ
ไม่รู้ อ้าวเรียบร้
ได้
อย
โอเค
แล้ว
เหนื่อยมาก
ไม่เท่าไหร่นะพี่จริงๆแล้ว
แต่เมื่อกี้ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโบบามาก ก่อนก่อนอื่นนะขอดูก่อนว่า
<laughs>
drop อะไรมามอนตัวนี้ดูว่าจะแบบว่าสวยๆหรือเปล่าไหนดูเซมันคือคอร์สสีอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว วิคี damage นะถ้าเป็นเล่นไปพี่ได้
อุ้ย
ดีอยู่นะเออเดี๋ยวรับของก่อนรับของก่อน เออคี damage นะทำเป็นเล่นไปเฮ้ย
ดวงดีมาก
ทุกคนฮะ อะไรนะคนดู มันไม่จุใจใช่ไหมมันแป๊บเดียวใช่ไหมเมื่อกี้เออใช่ใช่ใช่
ใช่พี่
อะไรนะยังเห็นพี่แจ็คทรมานกว่านี้อ๋อได้เลยครับได้เลยโอเคโอเค
อะอะไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่าครับครับคนดูเขาต้องการอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเล่นอีกสักรอบนะฮะเพื่อคนดูใช่
อะ ไปเลยพี่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมน้องแจ็ค
ได้พี่ได้แต่เลือดเลือดเท่านี้ไหวใช่ไหมพี่
เออ
เรา
ไม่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 เดี๋ยวกลับมาอีกทีฮะ
เราเริ่มจากเลือดเท่านี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพี่ของจริงตรงนี้พี่ทรมานสุดแล้วพี่เอาเลย
ไม่ไม่ เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีครับทุกคนโอเคครับหลังจากที่มีคน request ว่าอยากเห็นพี่แจ็คเขาทรมานเนาะเออพี่แจ็คเขาก็จะเล่นให้อยู่แล้วนะนะเราจะเลยมาเล่นกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะทุกคนไป เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะรอบนี้ หมา อยากได้อยากอยากให้มันแบบว่าหยุดเวลาอีกอะชอบมากเลยเมื่อกี้
โอ้โห ว่าแต่พี่ว่าแต่ใครอยากเห็นผมคนใครอยากเห็นผมทรมานนะ
อ่าไม่รู้ฮะ <laughs>
<laughs>
อุ้ยอย่าตายนะ เฮ้ยแต่ว่า
เราไม่ตายกับบอสแค่นี้หรอพี่บอสแค่เนี้ย
เออใช่ไหมใช่ไหมไม่น่ามีใครตายนะ
จริงพี่ใครตายบอสแค่นี้ได้
เนี่ย เนี่ยใครฮิวอ่ะ
พี่ ว่าอันติอ่ะมันฮิวได้นะเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
แป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อติมันฮิวได้เหรอเนี่ย
อันติ เพิ่งรู้
มันมีแป๊บหนึ่งที่มันฮิวขึ้นมาประมาณร้อยสองร้อยเมื่อกี้
อ๋อเข้าใจละ
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงมันสลบอยู่มันสลบอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน ลุม
หลุมหลุม
ลูกมัน
ไป
เดี๋ยวมันบ้าอีกรอบนึง ไม่ว่ะ
ไม่บากอะรอบเนี้ย
โอ้
ต้องทำให้มันลอยขึ้นไหมมันอาจจะบากก็ได้นะ
เอ้ยเอ้ย
ที่นี่ไงมันค้างแล้วหรือเปล่า
จริงเหรอ อยากทดสอบไหมว่ามันค้างหรือเปล่า เนี่ย
ไม่น่าค้างพี่
เออมา นิดนึงนิดนึงมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอุ้ยเราไม่รอบนี้ดูง่ายกว่าเมื่อ
จริงพี่
แล้วเหมือนรอบนี้จะง่ายกว่าเดิมนะ
กี้อีกอะ เออ
หรือหรือว่าจะบอกให้มันค้างเก็บสแต็กไปเลยคอมโบปุ๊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 บตาย
<laughs> เอ๊
โอ้
เรียบร้อยดอกด้วยขอดูหน่อยดิว่าได้อะไร นี่ไงรอบนี้ได้เป็นโอ้โหเดฟนี่เกลือนะ
ดวงดีมากเลยพี่
เกลือมากโอเค เป็นไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหเรียกได้เลยว่าก็ก็ได้อยู่นะเออ Rover แสงก็สามารถเอาเรื่องอยู่ในการทำคอนเทนต์รอบนี้เนาะครั้งหน้าเดี๋ยวจะมี Rover มืดบ้างดีกว่าเออแล้วจะเป็นบอสอะไรต้องรอติดตามนะคะวันนี้พวกเราทั้งสามคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายครับ
บ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้